โอเค วิชาคณิตศาสตร์ค่ะ วันนี้เราจะเรียนกันในเรื่องของสับเซตนะคะ หนังสือที่ใช้เรียนจะจะเป็นแบบฝึกหัดเล่มสีม่วงนะคะ แบบฝึกหัดเล่มสีม่วงนะคะ นักเรียน วันนี้เราจะทำแบบฝึกหัดที่ หนึ่งจุดสี่ ค่ะนักเรียน เป็นเรื่องของสับเซต วันนี้จะยากขึ้นมานิดนึงนะคะ อ่ะ สับเซตค่ะ บทนิยามก็คือเซต A ค่ะ เป็นสับเซตของเซต B ก็ต่อเมื่อสมาชิกทุกตัวในเซต A ค่ะ เป็นสมาชิกของเซต B ค่ะ ใช้สัญลักษณ์คล้ายๆตัว C ค่ะนักเรียนแต่ไม่ใช่ตัว C นะ แทนคำว่าเป็นสับเซตและใช้สัญลักษณ์ค่ะ คล้ายๆกับตัว C เนี่ยค่ะ ใช้สัญลักษณ์เป็นสับเซตนี่แหละ แต่ว่าขีดค่าแทนคำว่าไม่เป็นสับเซตนะคะ อ่ะ ยกตัวอย่างค่ะนักเรียน ตัวอย่างเช่นเซต A ค่ะ มีสมาชิก หนึ่ง สอง สาม เซต B มีสมาชิก หนึ่ง สอง สาม สี่ ค่ะ บทนิยามเขาบอกว่าเซต A เนี่ยจะเป็นสับเซตกับเซต B เนี่ยก็ต่อเมื่อสมาชิกทุกตัวในเซต A ค่ะ เป็นสมาชิกของเซต B อ่า ดังนั้นเซต A ค่ะนักเรียนเป็นสับเซตของเซต B ไหม เป็นสับเซตไหมคะ เซต A ค่ะ มีสมาชิกทุกตัวเนี่ยอยู่ในเซต
เป็นครับ
B ไหม มีนะคะ ก็คือมีหนึ่ง มีสอง มีสาม B ก็มีหนึ่ง สอง สาม เพราะฉะนั้นจึงสรุปได้ว่าเซต A เนี่ยเป็นสับเซตของเซต B แต่เซต B ค่ะ ในทางกลับกัน เซต B ไม่เป็นสับเซตของเซต A ค่ะ เพราะว่าในเซต B ค่ะ เขามีสี่ แต่ว่าในเซต A ค่ะ เขาไม่มีสี่ ดังนั้นจึงสรุปได้ว่า B ไม่เป็นสับเซตของ A ค่ะ เซตใดเซตหนึ่งจะเป็นสับเซตของอีกเซตหนึ่งก็ต่อเมื่อจะต้องมีสมาชิกค่ะ ทุกตัวของเซตนั้นเป็นสมาชิกของอีกเซตหนึ่งด้วยนะคะ อย่างเช่น A แบบนี้ A เป็นสับเซตของ B ก็คือ A เนี่ย สมาชิกของ A เนี่ยอยู่ใน B ครบเลย มีครบทุกตัว แต่ B ไม่เป็นสับเซตเพราะว่าสมาชิกในเซต B อะค่ะ เขามีไม่ครบอะอยู่ในเซต A อะมีไม่ครบขาดสี่เป็นตัวหนึ่ง ประมาณนี้ อ่ะ ดูตัวอย่างค่ะ ตัวอย่างจงหาสับเซตของเซตที่กำหนดให้ A ค่ะ เซต A มีสมาชิกคือหนึ่ง สับเซตของเซต A ที่ไม่มีสมาชิกเลยได้แก่เซตว่าง ก็คือสับเซตค่ะนักเรียน เซตว่างจะเป็นสับเซตของทุกเซตจำนะ เซตว่างจะเป็นสับเซตของทุกเซตเลย สับเซตของ A ที่มีสมาชิกหนึ่งตัวก็คือเซต A แบบนี้ ดังนั้นค่ะ A จะมีสับเซตทั้งหมดสองตัวด้วยกันก็คือเซตว่างกับเซตหนึ่ง อ่ะ ดูอีกตัวอย่างหนึ่ง สับเซตของ B ค่ะ อ่า เซต B มีสมาชิกคือหนึ่งกับสอง สับเซตที่ไม่มีสมาชิกเลยได้แก่เซตว่าง เซตว่างเป็นสับเซตของทุกเซตนะคะ นักเรียน เซตว่างต้องมาด้วยนะเวลานักเรียนเขียนสับเซตอะค่ะ ต่อไปค่ะ สับเซตของ B ที่มีหนึ่งตัว มีหนึ่งตัวนักเรียนก็แยกออกมาเลย แยกสมาชิกเขาออกมาเลย ก็จะมีหนึ่งกับสอง แต่เวลาเราแยกออกมาเราจะต้องมาเขียนเซตด้วย เป็นเซตหนึ่งและก็เซตสอง ต่อไปค่ะ เซต B ที่มีสมาชิกเป็นสองตัว เป็นสองตัวก็จะมีหนึ่งกับสอง ก็จะมีเป็นแบบนี้หนึ่งกับสอง ดังนั้น B มีสับเซตทั้งหมดค่ะนักเรียน ก็คือตั้งแต่เซตว่าง หนึ่ง แล้วก็สอง แล้วก็หนึ่ง สอง นะคะ นี่จะมีสมาชิกทั้งหมดสี่ตัวด้วยกัน ต่อไปค่ะ ตัวอย่างที่สาม ในกรณีที่มีสมาชิกสามตัวค่ะ อ่า เซต C ค่ะ มีสมาชิกหนึ่ง สอง สาม ค่ะ สับเซตตัวแรกที่ต้องมีอยู่แล้วก็คือเซตว่าง ที่จะต้องมีอยู่แล้วคือเซตว่างนะคะ สับเซต C ที่มีสมาชิกหนึ่งตัว ก็จะมีเซตหนึ่ง เซตสอง เซตสาม อ่า ก็จะได้แบบนี้ ต่อไปค่ะ สับเซตที่มีสมาชิกสองตัว มีสมาชิกสองตัว เราก็จับคู่ไปค่ะ หนึ่ง สอง ก่อน ต่อไปก็เป็นหนึ่ง สาม ไล่ไปเรื่อยๆ ต่อไปก็จะเป็นอีกคู่หนึ่งก็จะเป็นสอง สาม ที่มีสองตัว และถัดไปก็จะเป็นสมาชิกที่มีสามตัว ก็จะมีหนึ่ง สอง และสาม ก็คือตัวมันเองนั่นเอง ดังนั้นค่ะ C มีสับเซตทั้งหมดก็คือเซตว่าง เซตหนึ่งเซตสองเซตสามเซตหนึ่งสองเซตหนึ่งสามเซตสองสามและก็เซตหนึ่งสองสามค่ะนักเรียน ประมาณนี้ พอจะแยกสับเซตได้ไหมคะ มันจะเริ่มตั้งแต่ไม่มีสมาชิกเลยก็คือเซตว่าง แล้วก็ไล่มาค่ะ มีหนึ่งตัว ต่อไปก็สองตัว ต่อไปก็สามตัว สี่ตัว ห้าตัวไปเรื่อยๆค่ะ ตามจำนวนสมาชิกที่เขาให้มา ถ้ามีสามตัวก็จะจบที่สามตัว ถ้ามีสองตัวก็จะจบที่สองตัว ถ้ามีหนึ่งตัวก็จะจบที่หนึ่งตัวแบบนี้นะคะ อ่ะ ข้อสังเกตค่ะนักเรียน ถ้าเซต A เป็นเซตจำกัด แบบแบบนี้ค่ะ เหมือนเซต C แบบนี้เป็นเซตจำกัดใช่ไหมคะ จะมีสมาชิก n ตัว แล้วเซต A อ่ะมีสับเซตทั้งหมด สอง ยกกำลัง n สอง ยกกำลัง n n ตัวก็คือ C เนี่ยค่ะ มีสมาชิก n ตัว นั่นหมายความว่า n ของเซต C คือสาม เนี่ย เซต C มีสามตัว จำนวนสับเซตก็คือ สอง ยกกำลังสามค่ะนักเรียน สอง ยกกำลังสามเท่ากับแปด นั่นหมายความว่าสับเซตของ C จะต้องมีแปดตัว เราก็มาเช็คตรงนี้เลยค่ะ เนี่ย มีครบทั้งหมดแปดตัว ถือว่าถูกต้อง ถ้าเกิดว่าในเซตมีสมาชิกอยู่สองตัว สับเซตของนักเรียนก็จะต้องมีเป็นสองยกกำลังสองเท่ากับสี่ตัว แบบนี้ค่ะ อันนี้คือเป็นการใช้สูตรในการนับจำนวนสับเซตอย่างรวดเร็วนะคะ ก็คือสองยกกำลัง n จะอยู่ในหน้าที่สิบค่ะนักเรียน หน้าที่สิบในแบบฝึกหัดอะค่ะ โน้ตไว้ได้นะคะ ต่อไปค่ะ สับเซตแท้ สับเซตแท้ค่ะนักเรียน ถ้า A เป็นสับเซตของ B และ A ไม่เท่ากับ B เรียก A ว่าเป็นสับเซตแท้ของ B ค่ะ A ไม่เท่ากับ B เรียก A ว่าเป็นสับเซตแท้ของ B นะคะ ตัวอย่างเช่น เซต A ค่ะ มีสมาชิกเป็น หนึ่ง สอง สาม จงหาสับเซตแท้ทั้งหมดของ A ค่ะ อ่า อันนี้ค่ะเป็นสับเซตทั้งหมดก่อน มีสมาชิกสามตัว สับเซตทั้งหมดก็คือสองยกกำลังสามเท่ากับแปดตัวตามนี้เลย สับเซตแท้ของ A ค่ะ มีทั้งหมด สับเซตแท้ค่ะนักเรียนง่ายๆ คือไม่เอาตัวมันเองค่ะ ไม่เอาตัวมันเอง เอาสับเซตทั้งหมดแต่ยกเว้นตัวมันเอง เนี่ย เราจะไม่เอาตัวมันเอง ก็คือไม่เอาตัวเนี้ยนักเรียน เนี่ย ตัวเนี้ยเราจะไม่เอา ก็คือตัวมันเอง ตัวที่เป็นโจทย์อะเนี่ย เราจะไม่เอา เราก็จะเหลือแค่เซตว่าง เซตหนึ่ง เซตสอง เซตสาม เซตหนึ่งสอง เซตหนึ่งสาม แล้วก็เซตสองสามค่ะ ซึ่งมันมาจากสูตรก็คือสับเซตทั้งหมดเมื่อกี้ใช่ไหมคะ ที่เป็นสองยกกำลัง n แล้วก็มาลบออกซะหนึ่งค่ะ ก็จะเหลือเป็นสับเซตแท้ นี้นะคะ อันนี้ก็จะอยู่ในหน้าที่สิบเหมือนกันค่ะ ข้างล่างข้อสังเกตเมื่อกี้นะคะ แล้วด้านล่างก็จะมีสมบัติขึ้นให้นะคะ ด้านล่างจะมีสมบัติขึ้นให้ทั้งหมดสี่ข้อนะคะ ตรงนี้นักเรียนสามารถไฮไลท์ไว้ได้เลยตั้งแต่ข้อสังเกตสับเซตแท้แล้วก็สมบัติของสับเซตนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราลองไปทำแบบฝึกหัดกันค่ะ แบบฝึกหัด หนึ่งจุดสี่ ค่ะ จงหาสับเซตทั้งหมดของเซตที่กำหนดให้ในแต่ละข้อค่ะ ข้อที่หนึ่ง สับเซตทั้งหมดของเซต A ได้แก่เซตอะไรบ้างคะ ได้แก่อะไรบ้าง ตอบผิดไม่เป็นไรนักเรียน คือเซตอะไร มันมีเซตว่างอยู่ตัวเดียว ถามกรพัฒน์ดิ กรพัฒน์ห้องสองเรียนไปบ้างแล้วเนี่ย ข้อที่หนึ่งตอบอะไร
แป๊บนึงครับ
โอเคครับ
เอ่อเซตเซตว่างหรือเปล่าครับ
ใช่ครับ ข้อแรกตอบได้แค่เซตว่างแค่ตัวเดียวนะคะ
ใช่ไหม
ข้อแรกตอบได้แค่เซตว่างแค่ตัวเดียว ต่อไปค่ะนักเรียนข้อที่สองค่ะ ข้อที่สองเหมือนกับตัวอย่างที่หนึ่งเมื่อกี้ค่ะ มีสมาชิกอยู่แค่หนึ่งตัว มีสมาชิกอยู่แค่หนึ่งตัวค่ะ ก็จะมีอะไรคะ สับเซตอะไรที่เป็นสับเซตอยู่แล้ว ตัวแรกคือเซตอะไร
ฉันว่าง
เซตว่าง และก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นอะไรเลย เซตอะไรคะ
เซตเอครับ
เซตเอค่ะ
เซต A ใช่ค่ะ ถูกต้อง เซตว่างเป็นสับเซตของทุกเซตนะคะ เซตว่างเป็นสับเซตของทุกเซตค่ะนักเรียน ไม่รู้ว่าจะต้องเป็นตัวอะไรขึ้นต้นด้วยเซตว่างไว้ก่อนเลยค่ะ ถ้าเขาถามถึงเรื่องของสับเซตนะคะ ต่อไปค่ะ เซต C ค่ะ มีสมาชิก A B ค่ะนักเรียน อ่ะ ตัวแรกค่ะ ก็จะเป็นอะไรก่อนเลย เป็นอะไรคะ
เซตว่าง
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 ต่อไปค่ะ ที่มีแค่หนึ่งตัว ที่มีสมาชิกหนึ่งตัวก็จะมีอะไรบ้าง ดึงออกมาค่ะ จากในนี้ ก็จะมีอะไรบ้าง
เซตเอ
เซต A เซตอะไรอีกคะ
เซตบีเซตบีครับ
เซต B โอเค แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นสองตัวก็คือเซต
ก็
A B
เซตเอบีครับ
ใช่ค่ะ อ่า แบบนี้ ได้ไหมคะ เซตว่างเป็นสับเซตของทุกเซตอยู่แล้วนะคะ เซตว่างแล้วก็เซตที่มีสมาชิกหนึ่งตัวก็ดึงออกมาเป็นเซต A เซต B แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นสองตัวก็จะเป็น A B ค่ะ เป็นสามตัวไม่ได้เพราะว่าสมาชิกมีแค่สองตัว ต่อไปข้อที่สี่ค่ะ เซต D ค่ะ มีสมาชิกคือ A B C A B C ค่ะ อ่ะ เซตที่ไม่มีสมาชิกเลยก็คือเซตอะไร ตัวแรกเลย ไม่มีสมาชิกเลยก็คือเซต
เซตว่าง เซตว่าง
ว่างอ่ะ ต่อไปค่ะ เซตที่มีสมาชิกหนึ่งตัว เซต A เซตอะไรคะ เซต B
เซตเอเซตบีเซตซี
เซต C อ่า
แล้วก็เซตซี
ต่อไปค่ะ เซตที่มีสมาชิกสองตัว ก็คือเซต A B
เอบี
เซต A C
เอซี
เซต
บีซี
B C อ่า หมดแล้วนะคะ สองตัวต่อไปค่ะ เซตที่มีสมาชิกสามตัวก็จะเป็นเซต A B และ C แบบนี้ อ่า ก็จะมีเซตว่าง เซต A เซต B เซต C นะคะ หนึ่งตัว แล้วต่อไปก็จะเป็นสองตัวก็จะมี A B A C B C และสุดท้ายค่ะ สามตัวก็คือ A B C อ่า ต่อไปค่ะ ข้อที่ห้า ข้อที่ห้าค่ะ ข้อที่ห้า มีจำนวนสมาชิกอยู่ในเซต E อะค่ะ มีแค่หนึ่งตัวนะคะ หนึ่งตัวนี้ก็คือเซตหนึ่ง เซตหนึ่งนะคะ เป็นสมาชิกของเซต E นะคะ สับเซตทั้งหมดของเซต E ก็ได้แก่อะไรคะ ตัวแรกก็จะเป็นเซตว่าง ต่อไปก็จะเป็นตัวของมันเลยก็คือเซตเซต A ค่ะ แต่คุณครูพิมพ์มาผิด ครูแก้ให้ เซตเซตหนึ่งค่ะ ครูก็พูดผิด อ่า ตรงนี้เป็นเลขหนึ่งนะคะ นักเรียน เซตเซตหนึ่งนะคะ เขียนเครื่องหมายดีๆนะ มันเป็นเครื่องหมายเบิ้ลนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่หกค่ะ เซต F ค่ะ มีสมาชิกก็คือ หนึ่งกับเซตว่างค่ะ เซตว่างตัวนี้เป็นสมาชิกนะ อ่ะ ดังนั้นค่ะ สับเซตตัวแรกที่ไม่มีสมาชิกเลยค่ะ ก็คือ เซตว่าง เซตว่างก่อนเลย เซตว่าง แล้วต่อไปค่ะ สมาชิกหนึ่งตัวก็จะมีเซตหนึ่ง แล้วก็เซตเซตว่างด้วยนะ เนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ย เซตว่าง เซตหนึ่ง เซตเซตว่าง เพราะว่าเซตว่างตัวนี้มันเป็นสมาชิกอยู่นะคะ ที่อยู่คู่กับหนึ่ง แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นตัวมันเองก็คือที่เป็นสองตัวนะคะ นี่ก็จะเป็นหนึ่งกับเซตว่างนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่เจ็ดค่ะ ข้อที่เจ็ดก็มีสมาชิกสองตัวเหมือนกันนะ ก็คือมีหนึ่งกับเซตหนึ่ง นี่นะคะ มีสมาชิกสองตัว สับเซตตัวแรกค่ะ ตัวแรกเลยก็คือ เซตว่าง นักเรียนเปิดไมค์คุยกับคุณครูได้เลยนะ ก็คือเซตว่าง แล้วก็ ตัวที่เป็น สมาชิกหนึ่งตัวก็จะมีเซตหนึ่ง แล้วก็เซตเซตหนึ่งนะคะ และสุดท้ายก็จะเป็นสมาชิกสองตัวก็คือเซตหนึ่งเซตเซตเอ้ย เซตหนึ่งเซตหนึ่งแล้วก็ปิด เซตนะคะ ก็จะประมาณนี้ อ่ะ เซตว่าง เซตหนึ่ง และตัวนี้ต้องเป็นเซตเซตหนึ่งนะคะ นักเรียนอย่าเขียนมาเป็นเซตหนึ่งอีกไม่ได้นะ เพราะว่าสมาชิกของเขาอ่ะมันเป็นเซตหนึ่งอยู่แล้วนะคะ นักเรียนก็ต้องมาเพิ่มปีก ปีกกาให้เขาอีกนะคะ ตรงเนี้ย เนี่ย เพิ่มปีกกาเข้าไปให้เขาด้วยนะคะ เพราะว่าสมาชิกเดิมเขาก็เป็นเซตหนึ่งอยู่แล้ว อ่ะ ต่อไปค่ะ ข้อที่แปดค่ะ H ค่ะ มีสมาชิกทั้งหมดสามตัว มีสมาชิกทั้งหมดสามตัวด้วยกันนะคะ ดังนั้นสามตัวสองยกกำลัง n มีทั้งหมดแปดตัวนะคะ ตัวแรกก็จะเป็นเซตว่างอยู่แล้ว ต่อไปก็จะเป็นเซตของเซตว่าง นี่ ตัวแรกเป็นเซตว่าง ต่อไปก็จะเป็นเซตของเซตว่าง ต่อไปจะเป็นเซตหนึ่ง แล้วก็เซตของเซตหนึ่งนะคะ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นสมาชิกสองตัว ก็จะมีเซตว่างกับหนึ่ง เซตว่างกับเซต เซตหนึ่งนะคะ แล้วก็ หนึ่งกับเซตหนึ่งแล้วก็ตัวมันเองค่ะ ก็คือเซตว่างหนึ่งเซตหนึ่ง นักเรียนไล่ไปเรื่อยๆอะค่ะ จาก ไม่มีสมาชิกเลยก็คือเซตว่างนะคะ แล้วก็เซตที่มีสมาชิกหนึ่งตัว นักเรียนก็ดึงมันออกมาใส่เซตได้เลย ดึงสมาชิกออกมาแล้วก็ใส่เซตใส่ปีกกาได้เลย แล้วก็พอหนึ่งตัวเสร็จต่อไปก็จะเป็นสองตัวนะคะ เป็นสองตัว นักเรียนก็ดึงออกมาทีละคู่ไล่ไปเรื่อยๆค่ะ เริ่มจากเอาเซตว่างจับคู่ไปเรื่อยๆนะคะ เซตว่างจับคู่หนึ่งเซตว่างจับคู่เซตหนึ่งอะค่ะ จับไปเรื่อยๆ จนครบนะคะ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นสามตัว ก็จะเป็นตัวมันเองนะคะ ที่มีสามตัว ข้อที่เก้าค่ะ มีสมาชิกกี่ตัวคะทักษิณ ข้อที่เก้ามีสมาชิกกี่ตัวเอ่ย
นึงนะครับ
ฮะ
แปดครับแปด แปดตัว
สมาชิกไม่ใช่สับเซต
อ๋อโอเคครับสามสามครับสาม
มีแค่สองตัวเธอ นี่ นักเรียนดูนะ มีแค่สองตัวนะคะ ข้อที่เก้าอ่ะ ก็คือเซตว่างหนึ่งตัว และอีกตัวหนึ่งคือเซตหนึ่ง เซตหนึ่งค่ะ ทั้งก้อนเนี้ย คือหนึ่งนะ อันเนี้ยคืออีกหนึ่งหนึ่งตัวเลยนะ อันนี้ก็คือเซตว่างเป็นหนึ่งตัวแล้วค่ะ แล้วก็อันเนี้ยทั้งก้อนเนี้ยคือหนึ่งตัวนะคะ สังเกตจากอะไร สังเกตจากลูกน้ำค่ะนักเรียนเนี่ย ลูกน้ำข้างหลังเครื่องหมายอ่ะ ทั้งก้อนนี้คือหนึ่งตัวนะคะ เพราะฉะนั้นมีสองตัว สองยกกำลังสอง ข้อนี้มีสี่ตัวนะคะ สับเซตมีทั้งหมดสี่ตัวด้วยกัน ก็คือเซตว่างมีอยู่แล้ว เซตของเซตว่างค่ะ ก็คือตัวแรก เซตของเซตว่าง แล้วก็จะมีอะไรคะ เซต เนี่ย เซตตัวเนี้ยค่ะ ก้อนของเขาอะ เซตหนึ่งเซตหนึ่งอะค่ะ นักเรียนคะตรงนี้ดูเครื่องหมายปีกกาดีๆนะ ปีกกามันเยอะมากเลยนะ ตรงตัวเนี้ย นักเรียนใส่มาให้ครบนะ และตัวสุดท้ายก็คือ ตัวมันเองค่ะ นักเรียนตัวสุดท้ายคือตัวมันเอง เขียนมาให้ครบนะ อันนี้จะเป็นเซตของเซตหนึ่งเซตหนึ่ง เวลาอ่านนะคะ เซตของเซตหนึ่งเซตหนึ่ง แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นเซต เซตว่าง เซตหนึ่งเซตหนึ่งค่ะ พอแยกออกไหมสับเซต ธนภูมิทำได้ไหม พอได้ไหมคะ
ก็ได้ครับ
โอเค ข้อที่สิบอะคะ ข้อที่สิบธนภูมิมีสมาชิกทั้งหมดกี่ตัวคะ ข้อที่สิบมีสมาชิกกี่ตัวคะ
สองครับ
อ่า ถูกต้องค่ะ ข้อที่สิบมีสมาชิกสองตัวนะคะ นักเรียนก็คือเซตว่าง เซต เซตว่างหนึ่งกับ เซต เซตว่าง เซตหนึ่งนะคะ อ่า อันนี้มีแค่สองตัวนะคะ เพราะฉะนั้นข้อที่สิบก็ตอบได้แค่สี่จำนวนด้วยกันนะคะ สับเซตจะมีทั้งหมดสี่จำนวน ก็คือเซตว่างมาอยู่แล้วนะคะ ต่อไปก็จะเป็นเนี่ยค่ะ ก้อนเนี้ยก็คือสมาชิกที่แยกเป็นหนึ่งตัว อันนี้ของเขาก็คือหนึ่งตัวอยู่แล้ว ต่อไปอีกหนึ่งตัวก็จะเป็นเซตของเซตว่างเซตหนึ่ง ก็คือของก้อนนี้ นี่ นี้นะคะ อันนี้คือหนึ่งตัว ต่อไปก็รวมค่ะ เป็นสมาชิกทั้งหมด เขียนปีกกาให้ครบนะ ปีกกาไม่ครบนี่ผิดเลยนะ นักเรียนทำทั้งหมดนะคะ ถึงหน้าสิบสามนะคะ ก็คือตรงตอบคำถามที่ หนึ่งจุดสี่ ด้วยนะคะ ตอบคำถามที่ หนึ่งจุดสี่ อ่ะ ตอนนี้ให้นักเรียนลองทำข้อที่สองก่อน ข้อที่สองนะคะ ข้อที่สองให้แค่ติ๊กเครื่องหมายเติมข้อความในแต่ละข้อต่อไปนี้ ว่าถูกหรือผิด เติมคำว่าถูกผิดอะค่ะ เติมคำว่าถูกกับคำว่าผิดนะคะ เอ่อ ใช้เป็นเครื่องหมายติ๊กถูกกับกากบาทก็ได้นะคะนักเรียน เออใช้เป็นอันนี้ดีกว่า ใช้เป็นถูกกับผิดดีกว่านะคะ โอเค อันไหนเป็นสับเซต อันไหนเป็นสมาชิก นักเรียนดูดีๆนะคะ สับเซต เมื่อไหร่ที่เป็นสับเซตจะต้องมีเครื่องหมายปีกกา แต่ถ้าเป็นสมาชิกไม่ต้องมีเครื่องหมายปีกกาก็ได้นะคะ อยู่ที่โจทย์ว่าโจทย์นั้นมีสมาชิกที่ มีปีกกาหรือเปล่านะคะ นักเรียนดูดีๆ เดี๋ยวเราทำเสร็จแล้วให้เราส่งเข้าไปในไลน์กลุ่มเหมือนเดิมนะคะ